ผมสั่งให้คนส่งคำเทศนาไปให้โบสถ์โบสถ์หนึ่งที่ผมจะช่วยเขาไม่ได้เป็นโบสถ์ลูกของเราปรากฏว่า เขาบอกว่าจะมาเมื่อไหร่ล่ะอาจารย์บอกว่าก็คงจะถึงวันสองวันนี้แหละ แล้วผมก็มาบอกคนคนนี้ เล่าให้ฟังแล้วแล้วเขาก็ไม่ส่งไป ก็ทำให้ผมเสียคำพูด ทางนู้นก็โทรมาหาผม ผมก็เลยมาบอกคนนี้ว่าให้เขาต้องเป็นคนที่รู้จักรักษาคำพูดผมนี่โมโหมากเลยเวลาคนที่ไม่ค่อยรักษาคำพูด เวลาโมโหก็อย่าไปคุยกับเขา ถ้าโมโหคุยเขาแล้วเดี๋ยวก็จะรุนแรงเดี๋ยวก็จะใช้อารมณ์เดี๋ยวก็จะทำให้เขาต้องเฮอต้องเจ็บปวด ผมก็เลยบอกโอ้โหถ้าผม ถ้าผมคุยเขาเนี่ยผมจะไม่ดีนะผมก็เลยไม่คุยผมก็เลยมาเขียน ใส่กระดาษ เอ สี่ ไว้ <laughs> กะว่า เดี๋ยวจะเอาให้เขาดูตอนที่เราหายโมโหแล้ว แต่พอหลังจากนั้นผ่านไปหลายวัน ผมก็เอากระดาษ เอ สี่ ขึ้นมาดูแล้วผมก็อ่านก่อนว่าผมว่าจะให้เขาดูแต่ในที่สุดผมก็ตัดสินใจเก็บไว้ในแฟ้มลับส่วนตัว เรียนคุณจุดๆๆผมบอกให้คุณส่งคำเทศไปให้อาจารย์คนนี้ หลายครั้งแต่คุณก็ไม่ได้ส่งไปคุณทำให้คำพูดของผมไม่ศักดิ์สิทธิ์ผมจะวางมือคนไม่หายโรค ผมไม่ชอบมากที่คุณทำแบบนี้ ก่อนเหตุการณ์นี้คุณเคยทำอย่างนี้ผมอีกหนึ่งครั้งแล้วผมให้คุณส่งเพลงไปให้เขาและคุณก็บอกว่าคุณส่งแล้วแต่คุณก็ไม่ส่ง ทำให้เขาต้องโทรมาหาผมเป็นหลายครั้ง ครั้งนี้ผมจะขอตักเตือนคุณ เรื่องโทรศัพท์ก็เหมือนกันผมโทรหาคุณคุณไม่ค่อยรับโทรศัพท์ผม มือถือมันต้องอยู่กับตัวสิ มันจะไปอยู่ที่อื่นแล้วเขาจะเรียกว่ามือถือได้อย่างไร มือถือมันต้องอยู่กับตัวสิพี่น้องถ้าพี่น้องไม่เอามือถือไปกับตัวก็อย่าไปใช้มือถือ ก็ใช้โทรศัพท์ที่บ้านที่ทำงาน มือถือคืออยู่กับตัวผู้หญิงชอบมีปัญหานี้ไม่ได้ต่อว่า ผู้ชายเขาง่ายๆเขามีกระเป๋าไงเขาก็ใส่อย่างนี้หรือเขามีไอ้ท่อนที่อยู่ตรงนี้ ที่ใส่ หรือว่าใส่กระเป๋าแต่ผู้หญิงจะมีปัญหาเรื่องมือถือเนื่องจากว่ามือถือของผู้หญิงต้องอยู่ในกระเป๋าอีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งที่ผู้หญิงเขาต้องมีกระเป๋าแต่ผู้ชายนี่ดีไม่ต้องมีอีกอันหนึ่ง ผู้ชายมีอยู่แล้วสองอันใส่เลย อันผู้หญิงเนี่ยคนนี้เขาเป็นผู้หญิงเขาจะมีปัญหาเวลาเขาไปไหนสักสิบห้าทีเขาก็เอามือถือวางลืมมือถือ ติดต่อไม่ได้ กว่าถั่วจะสุกงาก็จะไหม้แล้ว เขาชอบโทรกลับมาถามผมอาจารย์ขอโทษที่โทรมาเมื่อวานนี้ผมบอกว่าเอองากว่าถั่วจะสุกงาก็ไหม้ไปแล้วถ้าไฟไหม้บ้างก็เหลือแต่ถ่านแล้ว หัดรับมือถือซะบ้าง คุณไม่ค่อยรับมือถือผมตั้งแต่นี้เป็นต้นไปถ้าผมโทรมาคุณไม่รับครั้งละห้าร้อยบาท เขียนเขียนเขียนนั้น และครั้งนี้จะเป็นการตักเตือนถ้าคุณทำให้ผมผิดคำพูดอีกจะให้ออกจากการเป็นสตาฟ ลงชื่อที่คุณภาพเสน่ห์ศิษยาบาลอาวุโส มันอยู่ใน เอ สี่ ว่าโอ้พอเสร็จเรื่องเลยเดี๋ยวจะให้เขาอ่าน พอมาอ่านที่หลังโอ้ผมคงไม่ควรให้เขาอ่านดีกว่า เก็บใส่แฟ้มไว้ เพราะเดี๋ยวเขาอ่านแล้วเดี๋ยวเขาจะท้อใจอันนี้กำลังจะบอกว่าเป็นผู้นำนะ อย่าพูดอะไรตอนที่มีอารมณ์ยังโมโหอยู่ อย่าไปพูดอะไร นั่งเฉยๆก่อน ทนไม่ได้ก็เขียนใส่กระดาษไว้ ทนไม่ได้ไงนั่งเฉยๆมันทนไม่ได้ไงพระวิญญาณก็เอาไม่อยู่ฮาเลลูยา เขียนใส่เขียนใส่ใส่กระดาษไว้แล้วเก็บใส่ในแฟ้มไว้ พอเอาหายโมโหแล้วเอามาดูโอ้โหใครเนี่ยจิตวิญญาณแย่จังเขียนได้ขนาดนี้ อุ้ยคนที่เขียนนี่นะจิตวิญญาณมันขนาดนั้นเฉลยเนี่ยอาฆาตพยาบาทจะไล่เขาออกโอ้ยไม่กลัวเขาจะตกงานครอบครัวเขาจะเป็นยังไงแย่จริงๆเลยเรานั่นแหละ แล้วเขียนก่อนแล้วก็เก็บไว้แล้วก็ทำลายทิ้งเสีย <laughs> คนไม่รักษาสัญญาเนี่ยผมจะไม่ชอบ เพราะผมเป็นคนรักษาสัญญา ผมบอกว่าจะรักภรรยาผมก็รักคนเดียวตลอดมา ไม่เคยรักใครเลยเนี่ย ไม่เคยรักใครเลยเนี่ยรักคนเดียวตลอดไม่เคยมีปัญหาเรื่องนี้ ไม่เคยมีปัญหาตั้งแต่แต่งงานอยู่กันมาตั้งแต่รู้จักมารู้จักกันมาประมาณสิบแต่งงานสิบหก สิบหกปีแห่งความหลัง ทั้งรักทั้งไม่ค่อยมีอันที่สองเท่าไหร่ สิบสองปีสิบหกปีแล้วรู้จักกันมาเจ็ดปีก่อน ดังนั้นคนที่อยู่ในห้องประชุมเนี่ยถ้ารู้จักใครยังไม่ถึงเจ็ดปีอย่าเพิ่งแต่งงาน เพราะว่ามีโอกาสที่จะครอบครัวไม่เข้มแข็ง ถ้ารู้จักกันนานๆปัญหาหลังแต่งงานจะน้อย รู้จักกันน้อยปัญหาหลังแต่งงานจะเยอะ รู้จักเยอะปัญหาหลังแต่งงานจะน้อยเพราะมันรู้ทุกอย่างกันหมดแล้ว ปรับตัวหน่อยเดียวเองตอนแต่งงาน ยี่สิบสามปีแล้วเนี่ยที่รู้จักกันมาตั้งแต่ หลงรักเขาครั้งแรก ตอนแรกไม่รักหรอกเพราะหน้าเขาสิวเต็มหน้าเลยพี่น้องครับ มีที่ไม่มีสิวอยู่สองที่ รอบดวงตาทั้งสองกับรอบปาก ตอนนั้นเป็นนักศึกษาอยู่ประมาณปีต้นปีหนึ่งปีสอง ก็เลยไม่รัก ก็ตอนนั้นยังไม่เติบโตก็มองแต่ภายนอกก่อน เดี๋ยวนี้ก็ไม่เป็นไร รู้จักเขามาตั้งนานแล้วแล้วก็ตัดสินใจกับพระเจ้าแล้วว่าจะรักคนเดียวจะอยู่กันไปจนถึงอายุหนึ่งร้อยปี แล้วก็จะไม่มองหญิงอื่นเลย รักษาสัญญา เขาถามผมว่าดาริงเธอรักฉันไหมรัก เพราะว่าสัญญา ผมเป็นคนที่ไม่ขึ้นอยู่กับอารมณ์และความรู้สึก ผมขึ้นอยู่กับสัญญา ดีลกับผมนี่ดีลง่าย เพราะผมเป็นคนรักษาคำพูด ถ้าผมได้สัญญาต่อศิษยาภิบาลต่อหน้าเราประกอบพิธีว่าจะรักจะร่วมทุกข์จะร่วมสุขจะผมก็จะทำตามนั้นแหละ จะไม่มีอย่างอื่นลักษณะพระเจ้าสร้างของผมมาเป็นแบบนี้ เขาบอกว่าผมเป็นเหมือนหุ่นยนต์ ติดโปรแกรมแล้วไม่เปลี่ยน ผมก็เลยรักคนเดียวตลอดมาเลยเนี่ย เพราะฉะนั้น เมื่อผมเป็นคนรักษาสัญญาในจุดแข็งของผมมันก็เลยเป็นจุดอ่อนของผม ผมเลยไม่ชอบคนไม่รักษาสัญญา เห็นไหมจุดแข็งของเราก็เป็นจุดอ่อนของในขณะเดียวกันได้ เราก็เลยไม่ชอบคนหรือสตาฟหรือใครก็ตามที่ไม่รักษาสัญญาบอกโทรกลับไม่โทรกลับนัดไว้ไม่เคยมาคุย ซึ่งเป็นเรื่องปกติธรรมดาของคนในโลกนี้และคริสเตียนหลายคนในโลกนี้ที่ประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้ แต่ไม่ประพฤติตามอย่างที่พระคัมภีร์บอกว่าเราพูดคำไหนคำนั้นเราต้องรักษาสัญญาก่อนพูดต้องคิดก่อนว่าเราทำได้ไหมถ้าทำไม่ได้อย่าพูด บางทีเราไม่รักษาสัญญาเราก็ไม่ได้รับความเชื่อถือ ลูกแกะของเราเขาอยู่ใกล้เรานี่เขาเขาเห็น อย่างเช่นคนหนึ่งในโบสถ์ลูกของเราเป็นสมาชิกคนหนึ่งรับโทรศัพท์แล้วก็ เพื่อนเขาก็นั่งอยู่ตรงเนี้ยแล้วครับอยู่ตรงเนี้ยแล้วมีคนภูเก็ตโทรไปถามเป็นยังไงตอนนี้อยู่ที่ไหนเขาอยู่เชียงใหม่เขาอยู่เชียงใหม่ตอนนี้อยู่ที่ไหนอยู่กรุงเทพ แล้วพี่น้องคิดว่า ลูกแกะที่นั่งฟังอยู่จะเป็นไงครับ ผู้เลี้ยงลูกแกะคนจากภูเก็ตโทรไปหาผู้เลี้ยงอ้าพูดไปเรื่อยๆไงฮะสบายดีไหมวันนี้เป็นยังไงเดี๋ยวอ้าวตอนนี้อยู่ที่ไหนล่ะ ตอนนี้อยู่กรุงเทพ ลูกแกะอ่ะ อยู่กรุงเทพ ให้มันเชียงใหม่เนี่ยควันเต็มเมืองเลยกรุงเทพได้ไง เวลาเราพูดต่อไป เขาก็ไม่เชื่อมั่นคำพูดของเรา ผมบอกว่าคำพูดเราต้องหนักกว่าสัญญาเอเมนไหมครับ คือเราพูดอะไรมามันต้องเป็นอย่างนั้น พอเป็นอย่างนี้เราก็จะระมัดระวังคำพูดไง เราก็จะไม่พูดไปเรื่อยๆมีใครเจาะปากให้เราพูดเราก็พูดไปเรื่อยๆเราไม่สามารถจะบอกว่าผีเจาะปากได้เพราะเราเป็นลูกพระเจ้าแล้วเอเมนไหมครับ แต่เราบอกว่ามีใครเจาะปากได้ฮาเลลูยาหลีกเลี่ยงคำว่าผีเพราะเราเป็นลูกพระเจ้าแล้วมีใครเจาะปากให้พูดเราก็พูดไปเรื่อยๆไม่รู้จักรักษาสัญญาทำให้เราเนี่ยชีวิตของเรายังไม่เป็นที่ยอมรับนับถือ เราต้องพัฒนาเรื่องนี้ให้มากขึ้นต้องเป็นคนที่รักษาสัญญาเอเมนไหมครับ บอกคนข้างๆรักษาสัญญา ถ้าเราเป็นคนรักษาสัญญาสาวกของเราเขาเห็นชีวิตของเราเป็นแบบนั้นเราก็จะถ่ายทอดการรักษาสัญญานี้ลงไปกับเขาสักแต่ใช้คำพูดจะสอนคนไม่ได้แม้เขาได้ยินเขาจะไม่ทำตามแต่ต้องเป็นแบบอย่างของชีวิตเอเมนไหมครับ นี่คือทั้งหมดสิ่งที่เป็นแบบอย่าง บางส่วนจากพระกิตติคุณทั้งสี่เล่มที่พระเยซูได้ทรงกระทำและพระองค์ประสบความสำเร็จพี่น้องควรรับการหนุนใจที่จะเอานี่ไปทำ เพราะพระเยซูเป็นแบบอย่างแล้วว่าพระองค์ประสบความสำเร็จ สาวกของพระองค์เปลี่ยนโลกได้เอเมนไหมครับ สาวกของพระองค์ที่ถูกกระทำแบบนี้ยี่สิบสี่ประการอย่างน้อยเนี่ย เปลี่ยนโลกได้ทำให้นิมิตเป้าหมายของพระองค์นั้นสำเร็จ นั้นเรากำลังทำตามตัวอย่างของคนที่ทำสำเร็จมาแล้ว เราจึงมีความหวังว่าเมื่อเราไปทำอย่างนี้กับสาวกของเรา เราก็จะประสบความสำเร็จด้วยอย่าลืมนะครับเมื่อวานนี้ได้พูดไปแล้ว เป็นงานที่ยากเป็นงานที่ลำบากไม่เหมือนงานประกาศไม่เหมือนการนำคนรับเชื่อเพราะอันนั้นมันม้วนเดียวจบครั้งเดียวจบมันงานง่ายงานหมูแต่การสร้างสาวกเป็นงานที่ต้องลงลึก ต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตคน ต้องเสียสละต้องอดทนนั่งฟังสิ่งที่เขาเล่าให้เราฟังต้องช่วยเหลือต้องแก้ไขปัญหาต้อง ทุ่มเทกับมันมากแต่ผมจะบอก จากประสบการณ์ชีวิต ที่ รับใช้พระเจ้ามาทำเรื่องนี้มายี่สิบห้าปีแล้ว การสร้างสาวกนั้นจะเป็นคำตอบที่ดีพี่น้องครับตอนแรก ห้าปีแรกผมออกจากโบสถ์ไม่ได้เลยครับเพราะว่าเรายังไม่มีสาวกตอนนี้เรามีผู้นำทั้งหมดอยู่ในโบสถ์ผมไม่อยู่โบสถ์เป็นเดือนๆผมก็เฉยๆแล้วครับตอนนี้ ไม่เหมือนกับตอนปีแรกๆไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะการสร้างสาวกเรามีผู้นำนมัสการทั้งหมดแปดคนในโบสถ์ของเรากว่าจะเจอกันหนึ่งครั้งก็คือแปดอาทิตย์หนึ่งครั้งแปดอาทิตย์หนึ่งครั้งเรามีนักเทศนาทั้งหมดเกือบยี่สิบคนในโบสถ์ของเราเทศโบสถ์ใหญ่สี่คนเทศโบสถ์ลูกได้ทั้งหมดสิบหกคนเรามีทุกอย่าง แต่ละนักดนตรีเรามีมือสองมือสามลองไว้ให้หมด นี่คือการสร้างสาวก ผมเคยเทศนาเมื่อ ปีแรกๆแล้วผมก็เอากลับมานั่งฟังนั้นยังเป็นเทปอยู่บอกบอกว่าโอ้ยพอตอนนั้นผมกับภรรยาทำทุกอย่างนะตั้งแต่ไม้จิ้มฟันยันเรือรบกวาดบ้านกวาดพื้นติดตั้งจอ overhead ฉายภรรยาผมถ่ายวิดีโอไปและเล่นเปลี่ยนคีย์บอร์ดไป ท่านรู้จักไหมครับถ่ายวิดีโอไปกับเล่นคีย์บอร์ดไปครับ เขาเล่นคีย์บอร์ดไปด้วยแล้วก็ต้องถ่ายวิดีโอไปด้วย เพราะว่าเหลือเรามีเราแค่สองคนเท่านั้นที่รับใช้พระเจ้าเทศนาเสร็จก็ต้องจับมหาสนิทต้อง ต้องจัดอาหารทำทุกอย่างหมดเลยตั้งแต่ไม้จิ้มฟันยันเรือรบแล้วผมก็เลยเทศนาไงเมื่อ ประมาณแปดปีแล้วว่าผมฝันว่าวันหนึ่ง โบสถ์ของเราเนี่ยจะมีผู้นำมาทำแทนหมดและผมจะไม่ต้องทำอะไรเลยนอกจากเทศนาอย่างเดียว ความฝันผมเป็นจริงแล้ว ตอนนี้ที่โบสถ์เชิงทะเลของผม ผมไม่ต้องทำอะไรแล้วผมไม่ต้องกล่าวต้อนรับผมไม่ต้องอธิษฐานเผื่อคนผมไม่ต้องแนะนำคำบรรยายผมไม่ต้องทำอะไรสักอย่างเลยผมทำอย่างเดียวตอนนี้คือเตรียมเทศนา เกิดขึ้นเพราะอะไร การสร้างสาวก เอเมนไหมครับ การสร้างสาวกที่ดีทำให้เรา ทำอย่างนั้นได้หวังว่าพระเจ้าจะพูดอะไรกับท่านให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันครับ